ว้าว วันนี้อากาศดีมากเจ้า บ่ฮ้อนบ่หนาวบ่มีลมบ่มีฝนเด้อ ยี่สิบสี่องศาอีป่ะ ดูมาดูชายเลกันนะคะ ดู โอ้ยพอเหือลำนี่เหรอ อันนี้ของส่วนตัวบนนั้นนี่นะ เหือมีเจ้าของนะคะ แล้วก็เขาก็ต้องเสียค่าจอดนะคะ แปงนะคะ ค่าจอดดิ จะเข้าตัวออกก็ต้องแจ้งผลตัวเด้อเพราะบางทีมันเป็นนั้น อันนี้แจ้งแจ้งเพราะว่า อันนี้เป็นทะเลตะวันออกเจ้าเขาเป็นตกปลากันให้เนี่ยสองหนุ่มเมีย แฟนนั่งเฝ้าแล้วก็ไอ้สองหนุ่มตกปลานะ เขาเนี่ยเป็นงานอดิเรกเด้อเขาบ่ใช่ว่าตกเอาเป็นเอาตายนะ เตียกเขาได้ตัวน้อยเขาก็ปล่อย เออร้านมาเปิดว่าจะมากินไอติมร้านมาเปิดบ่ สวยไหมคะ ที่นี่ทะเลฝั่งตะวันออก ของเยอรมันเนอร์ทะเลตะวันออกเนอร์ คนนักท่องเที่ยวเพิ่นมาแอ่วกันนะ โอ้ยได้ถีได้ถอดถุงน่องแล้วเด้อ ใส่ไปก็จะรุดใส่ไปก็จะรุดอะถุงน่องใยบัวนี่นะ นึกว่ามันจะหนาวเลยมันหนาวเหรอ อุตส่าห์ใส่ถุงน่องมา ตอนออกบ้านมามันหนาวอะแต่ตอนนี้มันมาหนาวอะ เอานักท่องเที่ยวมากันคุณนะ สวยไหม อากาศวันนี้ดีเวอร์เจ้าบ่มีลมบ่มีฝนเจ้าเท่าสี่องศาสิบปลายก็ดีเหมือนกันนะถ้ามันมีลมมีฝนนะ ก็ฮ้อนดี เนี่ยมันหนาวเลยอะเพราะมันบ่มีฝนบ่มีลม อากาศดีมาก เปิดมาให้นะถ่ายเปิดมาได้ ไปแอวกันเจ้าไปแอวกันเจ้า